สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เชอรี่พาทุกคนไปปิคนิคนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปปิคนิคเชอรี่ขออนุญาตแต่งหน้าก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าอันนี้ยังหน้าสดอยู่เลยค่ะ หลังจากเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็ ที่ญี่ปุ่นมันเป็นโควิดใช่ไหมคะทุกคนก็อยากไปปิคนิคบ้างอะไรบ้างค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านมันก็เบื่อใช่ไหมคะ ไปคาเฟ่ก็เสี่ยงมีคนติดโควิดนะคะ ก็เลยจะไปปิคนิคดีกว่าค่ะ แล้วก็ไปชมบรรยากาศรอบๆริมแม่น้ำของฮิโรชิมาด้วยนะคะทุกคน ว่า มันจะร่มรื่นขนาดไหนนะคะ ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นก็จะไปปิคนิคกันเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไปแคมปิ้งอะไรทำนองเนี้ยค่ะทุกคน แล้ววันนี้เชอรี่หยุดด้วยนะคะ ก็ หาอะไรทำดีกว่าค่ะ เชอรี่ขออนุญาตแต่งหน้าประมาณ5 นาทีนะคะทุกคน วันนี้ลองไปปิคนิคคนเดียวดูนะคะ เพราะว่าสามีทำงานค่ะ ก็เลยไม่มีเวลาพาไปเป็นเพื่อนนะคะ ของเชอรี่แต่งหน้าก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เพราะว่ารีบค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องไปทำธุระข้างนอกด้วยนะคะ พอดี ไปทำเกี่ยวกับเอกสารการขอวีซ่าค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ทำผมแล้วเราก็ออกเที่ยวได้เลยนะคะ ไปค่ะเตรียมตัวเก็บของไปปิคนิคกันนะคะ นี่นะคะทุกคนของที่เราเตรียมมาปิคนิคนะคะ ก็จะมี กาแฟสตาร์บัคแล้วก็ของอันนี้นะคะพ็อปตกแต่งค่ะ แล้วก็พวกโดนัทขนมโดนัทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัด พ็อปกันนะคะทุกคนวิวดีมากเลยทุกคน อันนี้คือผ้าปูของเรานะคะเชอรี่ได้เตรียมมาแล้วนะคะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เชอรี่เตรียมตัวที่จะจัดปิคนิคแล้วนะคะ ตกแต่งปิคนิคคนเดียวนะคะ ทุกคน เรามาเริ่มจัดปิคนิคกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ แล้วตอนนี้แดดก็กำลังดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน ไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ ไม่เย็นค่ะกำลังโอเคเลยนะคะ แล้วก็วิวดีมากเลยนะคะ ทุกคนนี่ ริมแม่น้ำเลยนะคะ ทุกคน ส่วนด้านหน้าเชอรี่ก็จะเป็นเฮวาโคเอ็นนะคะ เป็น พิพิธภัณฑ์ที่โดนระเบิดนะคะ ตรงนี้ลมเย็นมากแล้วก็เงียบสงบ ก็จะมีเสียงกานิดนึงนะคะ ทุกคน แล้วตรงนี้ก็ปลอดผู้คนค่ะ ปราศจากโควิดแน่นอนนะคะ ทุกคน เรามาเริ่มจัดเตรียมปิคนิคกันดีกว่าค่ะ นี่เชอรี่จัดปิคนิคของเชอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีตุ๊กตานี้ด้วยค่ะเชอรี่หิ้วมาจากบ้านด้วยนะคะทุกคนอันนี้ เพื่อความตกแต่งลงทุนมากๆเลยนะคะ ทุกคน อุปกรณ์นะคะ ก็หาได้ไม่ยากเลยค่ะ ซึ่งที่แถวๆนี้มีขายนะคะร้าน300 เยนทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน แล้วก็เชอรี่ก็เลยเพิ่มสตาร์บัคกับโดนัทมานะคะ ในการนั่งรับประทานไปด้วย แล้วก็ชมวิวริมแม่น้ำริมทะเลไปด้วยนะคะ ทุกคน ซึ่งอากาศดีมากๆเลยค่ะ ก็ที่เชอรี่ใส่หมวกมานะคะ ไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่ามันร้อนใช่ไหมคะ แล้วก็แดดมันอาจจะแรงได้ก็เลยใส่มา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือขี้เกียจทำผมค่ะ <laughs> ก็เลยใส่มานะคะ ทุกคน นี่อันนี้คือครัวซองโดนัทนะคะเชอรี่ชอบมากร้านนี้ค่ะนี่อร่อยมากครัวซองโดนัทอันนี้ค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วก็นึกอยากกินก็พอดีเข้ากับบรรยากาศดีค่ะ ก็เลยไปจัดมานะคะ อร่อยมาก เป็นรสคินาโกะนะคะ นิ่มนุ่มมากเลยค่ะฟัวฟ้า กัดคำแรกเลยก็หยุดที่จะกัดต่อไม่ได้นะคะ ต้องกัดตลอดเลยค่ะ เพราะมันอร่อยจริงๆ ราคา 400 เยนนะคะ ก็ 120 บาทค่ะ ชิ้นหนึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดหนักนะคะ ที่ฮิโรชิมาค่ะ โควิดเพิ่มขึ้นวันละ 100-200 คนเลยนะคะ ทุกคน แล้วที่ทำงานเชอรี่ค่ะ เขาก็สั่งห้ามว่าอย่าไปสังสรรค์ แล้วก็อย่าเจอเพื่อนนอกจากคนในครอบครัวเท่านั้นค่ะ เชอรี่ก็เลยจัดคนเดียวเนี่ยค่ะ แต่มันก็รู้สึกเหงาๆอยู่นะคะ มันก็ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาฮิตปิคนิคกันมากเลยนะคะ ทุกคน เชอรี่เห็นใน IG ค่ะ เชอรี่ก็เลยลองมาทำตามดูนะคะ แล้วก็สถานที่ตรงนี้นะคะ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ค่ะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ ทุกคน หรือว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะคะ เขาทำงานก็เลยไม่ค่อยมีคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ทุกคน แล้วก็มีช่วงซากุระใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะสวยมากเลย จะเป็นซากุระทั้งแถบเลยนะคะ ทุกคนจะสวยจริงๆ แล้วคนเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งหาทางนั่งไม่ได้เลยค่ะ ไม่มีที่จะให้นั่งนะคะ ทุกคน แต่ช่วงนี้มันไม่ได้เป็นช่วงอะไรค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยมีคนค่ะทุกคน นกก็เยอะด้วยนะคะ นกพิราบก็เยอะค่ะ ก็รู้สึกเป็นธรรมชาติดีด้วยนะคะ ลมเย็นดีค่ะ นกพิราบเขามาจูจีกันตรงนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเชอรี่เอาให้ดูนะคะ วิวฝั่งนี้ก็สวยนะคะ ทุกคนนี่เป็นสะพานใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นตึกสูงๆสวยมาก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเชอรี่จะพาทุกคนไปดูดอกกุหลาบนะคะ ซึ่งแถวนี้จะมีดอกกุหลาบเขาปลูกค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน ดอกกุหลาบที่ญี่ปุ่นจะเป็นดอกใหญ่แล้วก็บานเต็มที่เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะพาไปดูค่ะ มีหลายสีด้วยนะคะ ขอตัวแวะพักผ่อนชิวๆก่อนนะคะ ทุกคน ที่ญี่ปุ่นนะคะทุกคนหน้าร้อนก็ร้อนแบบร้อนสุดๆเลยนะคะ ร้อนแบบจนดำเลยนะคะ ทุกคนตอนนั้นเชอรี่มาญี่ปุ่นใช่ไหมคะช่วงหน้าร้อนพอดีค่ะ ร้อนมากๆประมาณ 40 องศามั้งคะซึ่งต่างกันมากค่ะ ความร้อนที่นี่ร้อนแบบร้อนแบบเหนียวหนึบมากเลยค่ะ แล้วเชอรี่กลับไทยใช่ไหมคะแม่ทักว่าไปเที่ยวทะเลที่ไหนมาเหรอ ทำไมดำมาก แม่นึกว่าไปทะเลนะคะทุกคน คือจริงๆแล้วเชอรี่มาญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งแดดญี่ปุ่นแรงจริงค่ะ ทำให้ดำได้เลยนะคะทุกคน แต่ถ้าหน้าหนาวก็หนาวสุดๆ หน้าร้อนก็ร้อนแบบ เหงื่อแตก เหงื่อเปียก โอ้ย เหนียวหนึบหนับไปหมดเลยค่ะทุกคน ร้อนจริงๆค่ะ ร้อนแบบคนญี่ปุ่นก็ตายเยอะเหมือนกันนะคะ หน้าร้อนค่ะทุกคน ซึ่งโหยพอฟังดูแล้ว มันจริงมากเลยนะคะ ทุกคนหน้าร้อน แล้วก็คนญี่ปุ่นนะคะ น่าจะเป็นฝ้าเป็นกระกันเยอะค่ะ เพราะว่าแดดแรงใช่ไหมคะ แล้วก็ไปไหนเงี้ยออกไปข้างนอกเขาก็จะพกร่มกันนะคะ ทุกคน ซึ่งแปลกตาแปลกใจมากเลยนะคะ ซึ่งต่างจากบ้านเรามากค่ะ บ้านเราเห็นน้อยมากที่ทุกคนจะถือร่มออกไปใช่ไหมคะ พกร่มกันแดดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ไม่ได้เลยค่ะ คนแก่วัยรุ่นก็พกกันค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับที่นี่นะคะ จนตอนนี้เชอรี่ก็ต้องพกร่มค่ะ เพราะว่ามันร้อนจริงๆค่ะทุกคน เชอรี่ก็กลัวดำใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่ทักอีกค่ะว่ามาญี่ปุ่นหรือไปทะเลค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็บ้านเมืองเขาก็สะอาดด้วยนะคะ ขนาด สวนสาธารณะนะคะ ยังไม่มีขยะแม้สักชิ้นหนึ่งเลยนะคะทุกคน ได้ยินเสียงกาไหมคะ เอาเราทุกคนตอนนี้ก็ เตรียมตัวไปดูดอกกุหลาบกันดีกว่าค่ะ เพราะเริ่มคันตูดแล้วนะคะทุกคน นั่งนานคันตูดค่ะ เพราะมันมีมดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเก็บแล้วก็ไปดูดอกกุหลาบกันนะคะทุกคน ขอเวลาเชอรี่ 5 นาทีนะคะ เราจะเก็บ ของปิคนิคกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเรากำลังจะไปที่อื่นกันค่ะ ไปดูดอกกุหลาบกันนะคะทุกคนตามเชอรี่มาเลยค่ะ อันนี้ก็คือรถของเชอรี่นะคะนี่ รถคู่ตาคู่ใจของเชอรี่เลยค่ะ เป็นมรดกเลยนะคะแม่ย่ามอบให้เชอรี่นะคะ เป็นรถประจำตำแหน่งค่ะทุกคน อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ไม่เดินก็ปั่นจักรยานค่ะ เพราะว่า ค่าเดินทางมันก็แพงใช่ไหมคะ แล้วแถม ปั่นจักรยานก็เหมือนออกกำลังกายด้วยนะคะ ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนเชอรี่ก็พาทุกคน มาดูปิคนิค แล้วก็มาดูดอกกุหลาบของญี่ปุ่นแล้วนะคะ ตอนนี้เชอรี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะทุกคนแล้วพบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย กลับบ้านค่ะ ปั่นจักรยานกลับบ้าน จากนี่ไปบ้านก็ 5 นาทีนะคะทุกคน